ฮะ นี่ฉันได้กลับมาที่โลกเวทมนต์อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากนะคี ขอบคุณนายมากเลย ที่เห็นแก่ความรักของเรา ฉันคิดถึงเดฟมากเลยอะ
I know you told your friend you're not okay.
เฮ้ย คิดถึง เดฟจังเลย
And tell me what's wrong and why you never
อะ ทำไม เดฟ ต้องทิ้งฉัน แล้วนายก็กลับไปที่เมืองเวทมนต์ด้วยนะ ทำไมนายต้องทิ้งฉันแบบนี้ด้วย นายมาทำให้ฉันหลงรักนาย แล้วนายก็มาทิ้งฉันแบบนี้เหรอเดฟ โลเล่เธอคิดถึงฉันเหรอ ฉันกลับมาแล้วนะ ฮะ
I know you told your friend you're not okay.
เอ๊ะ เดฟนี่นายกลับมาแล้วเหรอ เด ฟ
And tell me what's wrong and why you never said you felt.
เดฟฉันคิดถึงนายมากเลยอะเดฟเดฟ เดฟเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เดฟ เดฟอยู่ไหนเนี่ย เดฟ นี่นายหายไปไหนอะเดฟ เดฟ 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 นาย เดฟ เฮ้ย อะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าเราฝันไปงั้นเหรอ เฮ้ย เดฟ ฉันคิดถึงนายเกินไปหรือเปล่านะ ถึงกับเก็บเอาไปฝันเลยอะ เฮ้ย เดฟ ฉันคิดถึงนายจัง เมื่อไหร่นายจะกลับมารับฉัน ไปอยู่ที่เมืองเวทมนต์ด้วยอะฉันอยากกลับไปอยู่เมืองเวทมนต์กับนาย คีเป็นไงบ้าง หายเจ็บหรือยังอะตรงหน้า รู้สึกว่าหน้าของนายจะเป็นแผลเป็นไปเลยนะเนี่ย โอ้ยแผลแค่นี้ไกลหัวใจนะเดี๋ยวฉันก็ใช้เวทมนต์เสกให้ฉันหน้าหล่อเหมือนเดิมก็ได้ แล้วนี่นายแต่งตัวเป็นทหารอีกทำไมเนี่ย ครั้งที่แล้วนายก็แต่งตัวเป็นตำรวจ และครั้งเนี้ยนายยังจะมาแต่งตัวเป็นทหารอีก ฮะอะไรของนายนะคี ก็ตอนฉันเด็กๆอ่ะ ฉันอ่ะเคยมาที่โลกมนุษย์ แล้วฉันก็เห็นคนใส่ชุดตำรวจทหาร แล้วฉันชอบมากเลยอ่ะ แต่ว่าพอฉันเป็นพ่อมดน่ะ ฉันก็ไม่มีสิทธิ์จะมาใส่ชุดอะไรพวกนี้นะดิ แต่ว่าครั้งเนี้ยเจ้าเมืองอนุญาตฉัน ฉันก็ขอใส่หน่อยดิ อ๋อ มันเป็นความฝันของนายเหรอเนี่ย แต่ว่าพอนึกถึงลูลี่ก็เศร้าจังเลยอ่ะ นี่คี นายอ่ะ ไม่มีวิธีที่ทำให้ลูลี่หายจากอาการหลงรักเดฟได้เลยเหรอ ตอนนี้ลูลี่อ่ะเศร้าหนักมากเลยนะ ที่เดฟอ่ะไปอยู่เมืองเวทมนต์ เฮ้ย จะพูดไงดีล่ะ คือคนที่จะทำให้ลูลี่อ่ะหายจากอาการนี้ได้ ก็มีแต่เดฟแหละ เพราะว่าเดฟอ่ะเป็นคนเสกเวทมนต์ทำให้ลูลี่กลายเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เดฟอยู่ที่เมืองเวทมนต์นี่ จะมาช่วยได้ไงล่ะ เฮ้ย เรื่องเนี้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันขอไปถามเจ้าเมืองก่อนละกัน ว่าจะทำยังไงดี นี่คี นายอ่ะช่วยลูลี่หน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันน่ะสงสารลูลี่มากเลย ตอนนี้ลูลี่เศร้ามากเลยอ่ะ ที่เดฟไปอยู่เมืองเวทมนต์ ฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าเวทมนต์ของเดฟจะทำให้ลูลี่หลงรักขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ก็ใช่นะดิ เพราะว่าเวท อ้าว แล้วเธอมาใกล้ฉันทำไมเนี่ย เอ้า ก็ฉันกลัวนายไม่ได้ยินนี่ เมื่อพ่อมดใช้เวทมนต์ให้มนุษย์ตกหลุมรัก มนุษย์คนนั้น ก็จะอะไรนายบอกฉันมานะ มีอะไรที่ฉันยังไม่รู้อีกหรือเปล่าเนี่ยลูลี่จะเป็นอะไรอะ นายบอกฉันมานะ อันเนี้ยฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าฉันน่ะต้องลองถามเจ้าเมืองดูก่อนนะเดี๋ยวฉันไปดูลูลี่ให้นะลูลี่คีนี่นายมีความลับกับฉันใช่ไหม นี่ลูลี่จะต้องเป็นอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยลูลี่ลูลี่นี่กินข้าวก่อนไหมเพราะว่าเธอยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ กินข้าวเถอะนะไม่อะฉันไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น เพราะว่าฉันคิดถึงเดฟ ฉันอยากเจอเดฟ นี่คีนายพาเดฟมาหาฉันไม่ได้เหรอเฮ้ยนี่ลูลี่ตอนนี้เดฟอะอยู่ที่เมืองเวทมนต์นะ แล้วเดฟก็ทำผิดด้วยอะ รู้ไหมว่าเดฟอะ ร่ายเวทมนต์ทำให้เธอตกหลุมรักนะความจริงแล้วอะเธอไม่ได้รักเดฟหรอกนี่นายพูดอะไรอะคีฉันนี่นะโดนเวทมนต์จากเดฟ ไม่อะฉันรักเดฟจริงๆฉันไม่ได้โดนเวทมนต์อะลูลี่เธอกินข้าวก่อนนะ กินไปก่อนเพราะว่าฉันเห็นเธอไม่กินข้าวเลยอะเดี๋ยวจะเป็นลมซะก่อนยังไงซะเดี๋ยวฉันลองคุยกับเดฟให้นะฉันไปก่อนนะพักผ่อนเยอะๆล่ะ เฮ้ยไม่จริงอะเดฟจะมาใช้เวทมนต์ทำให้ฉันตกหลุมรักได้ยังไง ฉันรักเดฟจริงๆฉันไม่ได้โดนเวทมนต์สักหน่อยนี่นิวฉันว่าฉันน่ะจะไปที่เมืองเวทมนต์นะ ฉันจะไปคุยกับเจ้าเมืองเดี๋ยวแล้วทำไมอยู่ดีนายถึงจะไปคุยกับเจ้าเมืองล่ะก็เพราะว่าตอนนี้ฉันนะสิอยากให้ลูลี่หายจากอาการแบบนี้ไม่งั้นแล้วก็ลูลี่เนี่ยจะแย่ลงเรื่อยๆนี่คีนายมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่าอะลูลี่จะเป็นอะไรก็เหมือนกับว่าตอนนี้ลูลี่อะยังโดนเวทมนต์ของเดฟอยู่เลยดิฉันกลัวว่าถ้าเกิดโดนเวทมนต์ไปนานๆร่างกายของลูลี่มันจะไม่ไหวดิอย่างตอนเนี้ยลูลี่อะ ไม่ยอมกินข้าวเลยนะ ฉันเป็นห่วงลูลี่มากเลยอะนายกำลังจะบอกฉันว่าถ้าเกิดลูลี่เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลูลี่จะไม่ยอมกินข้าวแล้วก็มัวแต่คิดถึงแต่เดฟใช่ไหม จนทำให้ร่างกายของลูลี่ไม่ไหวใช่เพราะว่าตอนนี้ลูลี่อ่ะไม่ยอมกินข้าวเลยมัวแต่คิดถึงเดฟอะดิฉันก็กลัวว่านี่แหละเวทมนต์น่ะจะทำให้ลูลี่เป็นแบบนี้จนไม่ยอมกินข้าวอ่ะร่างกายลูลี่จะไม่ไหวเอานะ งั้นนายไปที่โลกเวทมนต์เถอะเดี๋ยวฉันน่ะจะดูแลลูลี่เอง แล้วฉันน่ะจะไปเรียกแซนกลับมาฉันจะอธิบายให้แซนฟังว่าลูลี่โดนเวทมนต์จากเดฟถ้าแบบนั้นก็โอเคเธอก็ระมัดระวังตัวด้วยล่ะฉันว่าที่โลกมนุษย์ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงแล้วแหละ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเจ้าเมืองแล้วก็ไปหาเดฟด้วย งั้นฉันไปก่อนนะนายก็ระวังตัวด้วยนะฉันเป็นห่วงนายโอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าเนี่ยที่เธอบอกว่าเธอเป็นห่วงฉัน โอเคแบบนี้ฉันค่อยมีกำลังใจขึ้นหน่อย งั้นฉันไปก่อนนะ ตอนนี้ฉันไม่ขออะไรเลยอะขอแค่ให้ลูลี่กลับมาเป็นเหมือนเดิม ลูลี่ เธอต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวนะ มีความรู้สึกว่าคีจะเข้ามาที่โลกเวทมนต์อย่างนั้นเหรอ ว่าแต่คีมาทำไมนะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เจ้าเมือง คือว่าผมมีเรื่องจะถามเจ้าเมือง ผมเลยมาที่นี่ นายมีอะไรถามฉันเหรอ นายถามมาสิ ตอนเนี้ยลูลี่อ่ะเหมือนโดนเวทมนต์จากเดฟอ่ะที่เดฟทำให้ลูลี่ตกหลุมรัก แล้วก็ผมกลัวว่าลูลี่อ่ะ จะ ร่างกายจะไม่ไหวเอานะครับ เพราะว่าลูลี่ไม่ยอมกินอะไรเลย แล้วก็ไม่ยอมทำอะไรเลย เอาแต่นอนอย่างเดียว แล้วก็คิดถึงเดฟอย่างเดียวครับ มันก็มีวิธีเดียวแหละ อย่างที่นายรู้ไงคี ว่าเดฟจะต้องเป็นคนที่ทำให้ลูลี่หายจากอาการแบบนั้นได้ ก็มีแค่เดฟเท่านั้น เพราะว่าเดฟเป็นคนไล่มนต์ใส่ลูลี่ แล้วแบบนี้จะทำยังไงล่ะครับเจ้าเมือง ก็ในเมื่อตอนนี้เดฟอะอยู่ในเมืองเวทมนต์และลูลี่อยู่ที่โลกมนุษย์ เราต้องให้สองคนนั้นเจอกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นนายก็ต้องพาลูลี่มาที่โลกเวทมนต์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าฉันจะไม่ยอมให้เดฟกลับไปที่โลกมนุษย์เด็ดขาด นายต้องพาลูลี่มาแทน หมายความว่าเจ้าเมืองอนุญาตให้ผมพาลูลี่เข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เย่โอเคครับเจ้าเมือง งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบพาลูลี่เข้ามาที่เมืองเวทมนต์เลยโยโฮ เย่เจ้าเมืองอนุญาตแล้ว มันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ เพราะว่าเดฟจะไม่มีสิทธิ์กลับไปที่โลกมนุษย์อีกต่อไป เจ้าเมือง ปล่อยผมออกไปเถอะ ผมจะกลับไปที่โลกมนุษย์ ผมจะกลับไปหาลูลี่ เจ้าเมือง ปล่อยผมเถอะนะ ได้ยินว่านายเรียกฉันอย่างนั้นเหรอ นายอยากกลับไปที่โลกมนุษย์จะขาดเลยเหรอฮะเดฟ เจ้าเมือง เจ้าเมืองผมขอร้องเถอะนะ ให้ผมกลับไปหาลูลี่เถอะนะเจ้าเมืองนะ แล้วทำไมนายถึงไม่ยอมให้เวทมนต์กับฉัน ฉันให้นายเลือกแล้วนะ ว่านายจะยอมเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา หรือจะยอมมีเวทมนต์ต่อไป แต่ว่านายก็ไม่ยอมเลือก ตอนนี้ผมยอมเลือกแล้ว ผมขอกลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดา ผมขอไม่มีเวทมนต์ ผมยอมเลือกแล้ว ฉันขอโทษด้วยนะเดฟ มันสายเกินไปแล้ว นายไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว นายต้องอยู่ในโลกเวทมนต์ตลอดไป นายจะไม่มีสิทธิ์กลับไปที่โลกมนุษย์แล้ว เจ้าเมืองก็ปล่อยผมไปไม่ได้เหรอ ผมไม่อยากอยู่ในกรงแบบเนี้ยนะเจ้าเมืองนะ ถ้าเกิดเจ้าเมืองปล่อยผมออกไปอ่ะ ผมก็จะไม่ไปโลกมนุษย์ ผมจะอยู่แต่ในนี้ แต่แค่ขอว่าเจ้าเมืองอย่ามาขังผมแบบนี้เลยนะ นะเจ้าเมืองนะ ปล่อยผมไปเถอะ ตอนนี้ฉันจำเป็นต้องขังนายไปก่อน นายอยู่ในนั้นไปก่อนแล้วกันนะเดฟ จนกว่านายจะสำนึกผิดจริง ๆ ตอนนี้ฉันรู้นะว่านายกำลังหาทางกลับไปที่โลกมนุษย์อยู่ เสียใจด้วยนะเดฟ ผมสำนึกผิดแล้ว ไม่งั้นผมจะยอมบอกเหรอ ว่าผมยอมเป็นมนุษย์ธรรมดา เอาเวทมนต์คืนไป เจ้าเมือง เจ้าเมืองเอาเวทมนต์คืนไปเลย <laughs> ลูลี่ฉันคิดถึงเธอจังเลยอ่ะ ฮะ นี่ฉันได้กลับมาที่โลกเวทมนต์อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากนะคี ขอบคุณนายมากเลย ที่เห็นแก่ความรักของเรา ฉันคิดถึงเดฟมากเลยอะขอบคุณนะคีนะ ที่นายพาฉันกลับมาหาเดฟ เดฟอยู่ไหน เดฟ ลูลี่อย่าเพิ่งไปหวัดดีลูลี่ ฉันดีใจที่ได้เจอเธออีกครั้งหนึ่ง และฉันก็ขอโทษด้วย ที่ตอนนั้น ฉันทำโทษเธอ โดยการขังเธอไว้ในห้องนั้น ลูลี่แค่กลับมาหาเดฟ ลูลี่ก็พอใจแล้ว ลูลี่ก็ไม่ต้องการอะไรอีก เจ้าเมืองคะ ตอนนี้เดฟอยู่ไหนหรอ ได้สิ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเจอเดฟ แต่ว่าฉันขอคุยกับคีหน่อยนะ นี่คี นี่คืออาการของลูลี่ที่กำลังโดนเวทมนต์ของเดฟงั้นเหรอ เออใช่ครับเจ้าเมือง ก็เป็นแบบนี้แหละ ลูลี่อ่ะไม่ยอมกินข้าวกินปลาเลยอ่ะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าลูลี่มัวแต่คิดถึงเดฟจนไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเวทมนต์ของเดฟมันจะทรงพลังขนาดนี้ ทำให้คนตกหลุมรักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เขาเป็นพ่อมดที่มีพลังเยอะจริงๆ เดฟ ฉันมาหานายแล้วเดฟ เดฟ เดฟอะ ไหนละเดฟ เดฟ ไหนละคะเจ้าเมือง ไม่เห็นมีเดฟเลยอะเจ้าเมืองโกหกหรือเปล่า เดฟไม่เห็นอยู่เลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เฮ้ย เดฟหายไปไหนเนี่ย อะไรกันเนี่ย เดฟหายไปอย่างนั้นเหรอ เขาออกมาจากกรงขังได้ยังไงอะนายอยู่ไหนเดฟ ฉันมาหานายแล้ว เดฟ นายหายไปไหนอะเจ้าเมือง เดฟอยู่ไหนอะคะ เดฟไปไหนเนี่ย เอ้ย เจ้าเมืองครับ ผมว่ามันผิดปกติแล้วนะ ปกติกรงขังเนี้ยไม่มีใครออกไปได้เลยอะก็เพราะว่าเดฟมีพลังที่แข็งแกร่งยังไงล่ะ ฉันว่าแล้วว่าเขาเป็นพ่อมดที่ทรงพลัง ในเมื่อเจ้าเมืองไม่ยอมให้ฉันกลับไปที่โลกมนุษย์ และให้ฉันอยู่แต่ในโลกเวทมนต์ตลอดไป ฉันก็คงไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ถ้าเกิดฉันไม่ได้กลับไปที่โลกมนุษย์ แล้วก็ไม่ได้เจอลูลี่ งั้นฉัน ขอจบชีวิตด้วยการอยู่ที่โลกเวทมนต์ตรงนี้แหละ ลาก่อนนะลูลี่ ฉันดีใจนะ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของฉันได้เจอกับเธอ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
ไม่นะ เดฟนายอย่าทำแบบนั้น เดฟ เดฟ ฮะไม่ทัน เดฟ ทำไมนายทำแบบนี้เนี่ย นี่ฉันช่วยเดฟไม่ทันเหรอเนี่ย ทำไมนายถึงตัดสินใจแบบนี้เจ้าเมืองครับ ผมไม่เห็นเดฟเลยอะเดฟอยู่ไหนก็ไม่รู้อะฮะนี่หาทั่วเมืองแล้วนะครับ แล้วผมก็ไปเมืองอื่นมาด้วยอะไม่เห็นเดฟเลยอะเดฟอยู่ไหนครับเจ้าเมือง เจ้าเมืองรู้หรือยัง ตอนนี้เดฟได้ปลิดชีพตัวเองไปแล้ว เขาโดนรถไฟชน แล้วร่างของเขาก็แตกสลายไปแล้ว นี่เจ้าเมืองพูดจริงเหรอครับเนี่ย เดฟ นายทำบ้าอะไรเนี่ยแล้วตอนนี้ลูลี่เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้เดฟได้ตายไปแล้วเวทมนต์ของเดฟก็น่าจะเสื่อมแล้วแหละเพราะฉะนั้นลูลี่ก็ต้องหายแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอไปดูลูลี่ก่อน แต่ว่าเจ้าเมือง เดฟตายแล้วจริงเหรอครับใช่เขาตายแล้ว ฉันไปช่วยเขาไว้ไม่ทัน แล้วตอนนี้ร่างของเขาก็แตกสลายไปแล้วเฮ้ยอะไรกันเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมไปดูลูลี่ก่อน ลูลี่ลูลี่ ลูลี่เธอเป็นไงบ้าง เฮ้ย นี่เธอโอเคหรือยังอะตอนนี้ฉันคิดว่าเวทมนต์ของเดฟ น่าจะหายไปจากตัวฉันแล้วแหละ แล้วฉันก็รู้แล้วว่า เดฟได้จากพวกเราไปแล้วฮะ นี่เธอรู้ได้ไงอะเดฟมาหาเธอเหรอใช่เดฟมาหาฉันนะคีมันเหมือนฝัน แต่มันก็เหมือนความจริง เมื่อกี้เดฟมาหาฉัน แล้วเดฟก็บอกว่าลาก่อนเขาบอกว่าเขารักฉันเฮ้ยเดฟนี่นะ นายทำไมนายต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ นายยังมีฉันยังมีทุกๆคนที่รักนายอยู่ แล้วเจ้าเมืองก็หวังดีกับนาย นายทำให้เจ้าเมืองรู้สึกผิดมากเลยรู้เปล่าเนี่ยใช่ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดมากเลยแหละ ที่ทำให้เดฟต้องตายลูลี่เธอกลับไปที่โลกมนุษย์เถอะนะเพราะว่าตอนนี้เธอไม่ได้โดนเวทมนต์อีกต่อไป ฉันขอให้เธอโชคดีค่ะเจ้าเมืองลูลี่ดีใจนะคะที่ได้รู้จักกับเจ้าเมืองเวทมนต์ ลูลี่ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าลูลี่จะได้เข้ามาที่เมืองเวทมนต์ที่นี่ฉันต้องขอโทษแทนเดฟด้วยนะ เขาเป็นพ่อมดที่เก่งมากๆเมื่อก่อนเดฟนิสัยดีเป็นสุภาพบุรุษแต่เป็นเพราะว่าเขาผิดหวังในความรักจนเกินไปแต่ยังไงซะพวกเราก็ต้องอยู่กันต่อไปนะ แล้วฉันก็อย่างที่บอกว่าต้องทำหน้าที่เจ้าเมืองต่อไปนี่คีฉันรู้นะว่านายก็หลงรักมนุษย์เหมือนกันเพราะฉะนั้นนายรักได้แต่ว่าอย่าพามนุษย์คนไหนเข้ามาที่เมืองเวทมนต์อีกเป็นอันขาดเข้าใจไหม นี่เจ้าเมืองรู้เหรอครับว่าผม หลงรักมนุษย์ฉันเป็นถึงเจ้าเมืองเวทมนต์ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ พวกนายกลับไปที่โลกมนุษย์เถอะโอเคลูลี่เรากลับกันดีกว่า ไปจับมือฉันไว้ เดฟนี่นายทำแบบนี้ ทำให้ฉันรู้สึกผิดมากๆเลยนะต่อไปฉันก็คงจะไม่ลงโทษใครแบบนายต่อไปแล้วฉันขอโทษนะเดฟ ที่ฉันเด็ดขาดกับนายเกินไปถ้าเกิดนายรับรู้ฉันขอโทษนะลูลี่กับคีจะเป็นยังไงบ้างนะไปที่โลกเวทมนต์จนป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยอะเอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนี่เพราะฉะนั้นไม่ต้องเดินให้เมื่อยอีกแล้วใช้รถไฟฟ้าใต้ดินดีกว่าไปเลยว้าวเฮ้ยมีรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วอะ อ้าวนายมายืนขวางประตูทำไมอะ นี่คุณคะมายืนขวางประตูทำไมคะออกไปสิคุณได้ยินที่จะอ่ะ อ้าว ทำไมไฟดับอะ ไฟดับเฉยเลยอะอะไรเนี่ย เดี๋ยว นี่ นายทำให้ไฟดับเหรอทำไมถึงคิดว่าฉันเป็นคนที่ทำให้ไฟดับล่ะ เธอไม่คิดเหรอว่าระบบไฟที่นี่มันขัดข้องก็นายมันดูน่ากลัวนี่ แล้วดูประตูรถไฟก็เปิดปิด ฉันว่าฉันไปดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าฉัน ก้าวขาไม่ออกเลยอะนี่เธอรู้ไหมว่าโรงพยาบาลไปทางไหน ฉันอยากจะไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเหรอ นายก็ต้องไปลงอีกสถานีหนึ่งไม่ใช่สถานีนี้ขอบคุณมากนะที่บอกฉันเพราะว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีแรงฉันรู้สึกว่าฉัน หิวเลือดยังไงก็ไม่รู้สิ เอาละค่ะทุกคนจะบอกว่าความรักของพ่อมดนะคะก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าตอนจบนี่คือเศร้ามากเลยนะคะเพราะว่าเดฟได้จากพวกเราไปแล้วนะทุกคนแล้วเจ้าเมืองก็รู้สึกผิดมากๆที่ทำให้เดฟต้องเป็นแบบนั้นเอาละค่ะในตอนหน้าเราจะมาเริ่มซีรีส์เรื่องใหม่กันนะคะทุกคนแล้วบอกก่อนนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแวมไพร์นั่นเองน่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆเลยทีเดียวในตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าจะเป็นชื่อเรื่องตอนอะไรก็ต้องมาลุ้นกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายค่ะนี่นายใส่หน้ากากอยู่หรือเปล่าวะ นายใส่หน้ากากอยู่ใช่ไหมหน้ากากนายสามารถเปลี่ยนหน้าได้ด้วยเหรอ ดูสินายเหมือนผีดูดเลือดเลยอะ ฉันว่ามันก็ผ่านวันฮาโลวีนมาแล้วนะ ทำไมฉันก้าวขาไม่ออกเนี่ย ทำยังไงจะหนีได้แล้วเนี่ยเฮ้ย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.